ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง Hikvision DS-7600 Series นะครับสำหรับตัว Hikvision ตัวนี้นะครับ เป็นซีรีส์7นะครับ 7600 Series ตัวที่ผมจะมาแกะกล่องให้ดูวันนี้ เป็นรุ่น 7632 7632 N1-K2 นะครับ ตัวนี้เป็น NVR นะครับ Embedded NVR นะครับ 32 Channel อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกล่องกันเลย จริงๆผมแกะไปแล้วล่ะครับ นะครับ พอเปิดกล่องเข้ามาครับก็จะพบ Embed 7632 นะครับ ตัวนี้เป็น 32 Channel นะครับ คู่มือ part เกี่ยวกับพวกสายต่างๆนะครับ สาย AC อะแดปเตอร์นะครับ เมาส์เป็นแบบ USB สายจ่ายไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์นะครับ สาย SATA นะครับ สาย RJ 45 หรือว่าสายแลนนั่นเองน็อตไปก็พระเอกของงานครับ NVR นะครับ Hikvision นะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีพอร์ต audio แล้วก็มีพอร์ต VGA นะครับ HDMI out นะครับ USB นะครับ พอร์ต LAN นะครับ RJ45 แล้วก็มีพอร์ตไฟเลี้ยงนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ด้านหน้าก็เป็นโลโก้ Hikvision นะครับ ก็จะมีปุ่มสถานะบอกนะครับ แล้วมี USB ให้อีก1พอร์ตนะครับ มาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้เตรียมฮาร์ดดิสก์มาทั้งหมด 2 ลูกเพื่อจะมาประกอบฮาร์ดดิสก์ของ Seagate นะครับ รุ่น Seagate Skyhawk ครับสำหรับใส่ DVR นะครับ เป็นรุ่นที่ผลิตมาเพื่อใส่ DVR โดยเฉพาะ Seagate Skyhawk 6 TB DVR รุ่นนี้ใส่ได้สูงสุด 6 TB 2 ลูก เดี๋ยวเรามาเปิดฝาเจ้า DVR นี้กัน ครับภายในนี่ครับชุด control เป็นบอร์ดเล็กๆ แล้วก็มีพอร์ต SATA ให้2พอร์ตนะครับ เอาไว้เชื่อมต่ออันนี้พอร์ต สายไฟ <coughs> ไฟเลี้ยงครับที่เราจะเสียบเข้าไป มีพัดลมให้ ระบายความร้อน น่ารักจริงๆเลย พัดลมตัวใหญ่มากเลยครับ โอเค ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ใส่ฮาร์ดดิสก์กันนะครับ นี่ครับเขาจะมีน็อต แถมมาให้ครับน็อตสำหรับใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ วิธีการใส่ก็คือแกะน็อตออกมาก่อนครับ ให้เราหงายฮาร์ดดิสก์ขึ้นมาครับ ฮาร์ดดิสก์มันจะมีน็อตด้านใต้ปกติถ้าเราประกอบใส่ PC ครับเราจะส่วนใหญ่เราจะยึดน็อต ด้านข้างนะครับ ด้านข้างครับแต่กรณีนี้ เราใส่ DVR นะครับจะมี เขาทำมาพร้อมนะครับ ให้เราใส่ด้านล่างนี้นะครับ ก็คือเอาน็อตเนี่ยครับน็อตเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ปุ๊บ ใส่เข้าไป หมุนเข้าไปก่อนครับ หมุนแค่พออยู่ครับนิดเดียวก่อนครับไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่า แน่ใจ ดูยังไงเลยประมาณนี้ เห็นไหมครับนี่ ผมหมุนเข้าไปนิดเดียวนะครับนี่เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูอีกตัว นี่ ก็คือ ใส่เข้าไป ใช้มือหมุนไปสัก 2-3 รอบนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ครับ นิดหนึ่งนี่ประมาณนี้ครับ นิดหนึ่งนะครับ แค่พออยู่ หมุนให้เสร็จทั้งหมด4ตัวนะครับ โอเคนี่ผมหมุนทั้งหมด4ตัวนะครับ1 2 3 4นะครับ โอเคเสร็จแล้ว สังเกตดีๆนะครับไอ้เจ้า DVR เนี่ยครับ มันจะมี จุดไว้ยึด นะครับ ฮาร์ดดิสก์นะครับ เราก็ ทำการ นี่ คว่ำฮาร์ดดิสก์ลงอย่างนี้ครับนี่ครับ เราจะแค่วางลงไปก่อนครับให้น็อตโผล่มาด้านหลังนี่ครับ แล้วเราก็จะสไลด์ฮาร์ดดิสก์เข้าไป ครับอันนี้ผมวางเฉยๆนะครับผมจะวางแค่นี้ก่อนปุ๊บนะครับสังเกตด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะสไลด์น็อตเข้าไป ปุ๊บแล้วเราจะไปขันยึด ติดอีกทีนึงนะครับ นี่ ผมจะค่อยๆสไลด์นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าค่อยๆสไลด์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ครับตึ๊ดสังเกตว่าถ้าเกิดเรา ขันน็อตแน่นเกินไปครับมันจะสไลด์ไม่ไปครับ เราต้องแห่ประมาณนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันจะง่ายครับเราสวมตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ อยู่แบบนี้ นี่ครับ นี่เราแค่วางเฉยๆนะครับแล้วก็ ปุ๊บ ดูด้านหลังนะครับ ก็จะสไลด์เข้าไป กึ๊บแหมมันก็จะลงล็อก ที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ จากนั้น นะครับ ผมจะ ขันน็อตยึดให้แน่น นะครับ เรียบร้อยก็จะได้ หน้าตา ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ยึดเรียบร้อยแน่น ใส่ตัวที่2โอเค เราก็จะได้หน้าตา เป็นแบบนี้ นะครับ สังเกตว่า พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ จะ หันเข้าหากันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ต่อสายไฟ เลี้ยงฮาร์ดดิสก์นะครับ พอร์ตจ่ายไฟ ของฮาร์ดดิสก์แบบ SATA นะครับ อันนี้นะครับ สังเกตนะครับมันจะมีเขี้ยว ให้ดำเขี้ยวนี้นะครับ เข้าไป อยู่ด้านในนะครับเขี้ยว ผมจะ เสียบให้ดู นี่ครับชัดๆปึ๊บ ปึ๊บ กดให้แน่นแค่นั้นนะครับ นี่ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็มาเสียบกับฮาร์ดดิสก์ นะครับสังเกตนะครับหัวก็จะมีโค้งมีบากนิดนึงนะครับ ก็มองให้ตรงกับ ข้างหลังฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วก็จะมีบากอยู่ด้านในนี้นะครับก็เอาบากนี้นะครับ เสียบเข้าไปให้ตรงครับ โอเค สายยาวไปนะครับ สายยาวไปเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บสายกัน เดี๋ยวผมขอเสียบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บสาย เมื่อต่อไปเราจะเสียบสาย SATA นะครับ อันนี้เป็นสาย Data ครับ สายส่งข้อมูลนะครับที่เป็น พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ SATA ผมแกะออกมา ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ฝามาปิดเหมือนเดิมนะครับ ยึดน็อตทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ไม่ใช่ 4 ตัว